หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเกมรับกันก่อนเลย มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ หลังจากเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเราก็เสียทางโจเอลมาติปปากหลังมากประสบการณ์ที่อำลาสโมสรของเราไป หลังจากที่เขาไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ขณะเดียวกันในช่วงซัมเมอร์นี้เราก็เสียทางจาเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งอนาคตไกลไปอีกหนึ่งคน หลังจากเขาย้ายไปเปิดตัวกับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนสโมสรชื่อดังจากศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 30 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 5 ล้านปอนด์แม้ว่าทีมของเราจะมีเงื่อนไขที่สามารถจะซื้อตัวเขากลับมาร่วมทีมแอนฟิลด์ได้ในอนาคตข้างหน้าก็ตามที แต่จากการที่เราเสียนักเตะคนสำคัญไปถึง 2 คนแบบรายปีกันเลยทีเดียว ก็ทำให้มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเสริมนักเตะหน้าใหม่เข้ามาชดเชยการขาดหายไปของพวกเขาดังกล่าว หนึ่งในคนที่เคยเป็นเป้าหมายของทีมเราตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา ก็คือตัวของทางจารัดเวทเวดดาวเตะตัวเก่งจากทางสโมสรทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันแต่อุปสรรคใหญ่ที่สุดของดีลดังกล่าวข้างต้นนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องค่าตัวของทางนักเตะแม้ว่าเขาจะถูกโยนชื่อขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยก็ตามที ล่าสุดเราก็ได้เห็นรายงานข่าวจากทาง Daily Mail แท็บลอยด์ชื่อดังจากประเทศอังกฤษที่มีการระบุชัดลงมาเลยว่าทางเอเวอร์ตันเองก็ไม่ได้คิดจะขวางทางการย้ายทีมของทางเบรดเวดหากแต่เชื่อว่าดีลนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าที่จะเป็นตลาดรอบนี้ สาเหตุหลักที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะตัวของทางเบรดเวดเองมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับทางยอดทีมจากถิ่นกูดิสันพาร์คเพียงแต่ว่าเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นนั้นจะมีผลตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์หน้าเป็นต้นไปและอีก 12 เดือนนับจากนี้ ซึ่งในเงื่อนไขนั้นมันก็มีระบุค่าฉีกสัญญาของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข 70 ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งหมายความว่าหากทีมใดก็ตามยอมจ่ายเงินค่าตัวตามตัวเลขดังกล่าว ทางเอเวอร์ตันเองก็ไม่สามารถที่จะขวางทางการย้ายทีมของนักเตะได้ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขนี้ยังไม่ได้มีผลในช่วงซัมเมอร์นี้ และขอย้ำว่ามันจะเริ่มสามารถใช้งานและลั่นไกได้ตั้งแต่ปีหน้านั่นเอง มาพูดถึงหนึ่งในนักเตะที่เคยได้รับความสนใจจากทีมของเราในอดีตที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็จะมาเกาะติดอีกหนึ่งคนที่ก็มีกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราระหว่างการแข่งขันในฤดูกาลที่แล้วกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมอร์แกนกิฟไวส์มิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางสโมสรเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์หลังจากตัวของทางนักเตะเองก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของทางนูโนเอสปริโตซานโตซึ่งช่วยให้พวกเขากลายมาเป็นทีมม้ามืดของเวทีพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างแท้จริง ผลงานส่วนตัวของทางกิฟไวส์ก็ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง 15 ลูกจากการลงสนาม 34 นัดในเกมลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป 7 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 8 แอสซิสต์ นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางลิเวอร์พูลของเรา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง BBC Sport สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทีมที่กำลังจะเข้าวินคว้าชิ้นปลามันไปครอง มันคือทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากพวกเขาตกลงปรงใจที่จะใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของตัวดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้ ที่ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ตัวเลข 60 ล้านปอนด์ การเสริมทัพดังกล่าวข้างต้นของยอดทีมจากกรุงลอนดอนนั้นก็เรียกได้ว่าน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะพวกเขาเองก็เพิ่งจะมีการเปิดตัวทางโมฮัมเหม็ดคูดุส สตาร์ดังจากทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเข้ามาเสริมแนวรุกให้กับพวกเขาไปแล้วแบบสดๆร้อนๆหนึ่งรายที่ค่าตัว 55 ล้านปอนด์และหากได้ตัวของทางกิฟไวส์เข้ามาปั้นเกมคอยป้อนบอลให้แล้วด้วย มันจะทำให้เกมรุกของพวกเขาดีขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาแน่นอน ภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างทางโทมัสแฟรงค์ที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาทำหน้าที่แทนที่ของทางอังเต้ปอตเตโคกรูที่ถูกไล่ออกจากตำแหน่งไป แม้ว่าเขาจะนำทีมประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกพร้อมคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ได้ก็ตามที มาพูดถึงอดีตนักเตะเป้าหมายเก่าของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูนักเตะจากทีมชุดใหญ่คนปัจจุบันของเรากันบ้างดีกว่า แต่มันมีโอกาสที่เขาจะย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือในรายของทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนามค่อนข้างจะจำกัดในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา จึงทำให้เจ้าตัวตัดสินใจไปแล้วว่าการย้ายทีมออกไปน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายสำหรับสถานการณ์ณปัจจุบัน ล่าสุดทางมิกบราวน์อดีตหัวหน้าทีมแมวมองของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่สมัยที่ทางเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอดีตบรมกุนซือระดับตำนานอย่างกุมบังเหียนอยู่ ก็มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลวงในที่เขาได้รับทราบมาเลยว่า ยังไงเสียตัวของทางเอลเลียตเองก็ตัดใจไปแล้วว่าจำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราท่ามกลางความสนใจจากสโมสรมากมายไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกเองหรือบรรดาสโมสรจากต่างแดนที่ก็รุมแสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ ฮาเว่เอลเลียตจะย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะบราวน์กล่าว มันเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ตอนนี้มันก็แค่ต้องรอดูว่าเขาจะย้ายไปลงเอยที่ไหนและอย่างไรเท่านั้นเอง แน่นอนว่าเขาเป็นที่ต้องการตัวของหลายสโมสรนะ แล้วมันก็มีหลายทีมมากๆที่อยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง หากเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกเองก็มีทั้งทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอสเปอร์รวมไปถึงอีกหลายสโมสรจากประเทศเยอรมันที่มีการเกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกัน ผมคิดว่าตัวของทางเอลเลียตจะกลายมาเป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสรเหล่านั้น เพราะนี่เป็นนักเตะที่คุณบอกได้เลยว่าเปรียบด้วยพรสวรรค์ในระดับที่สูงมาก หลายทีมมีการเกาะติดฟอร์มการเล่นของเขาระหว่างที่เจ้าตัวไปลงเล่นให้กับทางทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปี แล้วเมื่อได้เห็นเขาโชว์ฟอร์มได้ในระดับนั้น มันก็ทำให้พวกเขาเหล่านั้นพร้อมที่จะเดินหน้าดีลในการไล่ล่าตัวเขาไปครอบครอง ตอนนี้ตัวของทางเอลเลียตเองแทบจะไม่มีที่ยืนในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแล้ว และทีมเองก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกไปด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้ย้ายไปอยู่ที่ไหน แต่ตัวของทางเจ้าตัวเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพราะที่ลิเวอร์พูลนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยจะมีความสุขกับบทบาทการเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็เปิดประเด็นไว้เรื่องราวของคนที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่มีกระแสข่าวหนาหูมากที่สุดในประเด็นดังกล่าวข้างต้นด้วยเช่นเดียวกัน ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของเรานั่นเอง หลังจากเขาได้รับความสนใจอย่างจริงจังทั้งจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวจากประเทศเยอรมันที่มีการกล่าวอ้างว่าดิอาซบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปลงเล่นกับยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียได้แล้วด้วยทำให้มันเหลือเพียงขั้นตอนของการที่บาเยิร์นจำเป็นจะต้องตกลงค่าตัวการย้ายทีมของทางนักเตะกับต้นสังกัดของเขาอย่างทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราให้ลงตัวเท่านั้น ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางมิกบราวน์อีกเช่นเดียวกันก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่าอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขามาโดยตลอดอย่างทางบาร์เซโลนาก็ไม่พร้อมที่จะยอมแพ้ให้กับทางบาเยิร์นแต่ในทางตรงกันข้ามทางเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาพร้อมที่จะใส่เกียร์ 5 ในการแข่งขันแย่งชิงลายเซ็นของนักเตะในครั้งนี้ซึ่งนั่นก็จะส่งผลดีกับทางลิเวอร์พูลของเราที่จะทำให้ค่าตัวของเขาพุ่งขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนั่นเอง บาร์เซโลนากำลังวางแผนการที่จะดำเนินการในการเซ็นสัญญากับทางหลุยส์ ดิอาซอยู่นะบราวน์กล่าว เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรและทางลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอที่เข้ามาสำหรับตัวเขาหากมันเป็นตัวเลขที่มากเพียงพอ บาร์เซโลนาเพิ่งจะพลาดได้ตัวทางนิโก้วิลเลียมส์ไปดังนั้นพวกเขาจะกลับมาเปิดการเจรจากับทางลิเวอร์พูลอีกครั้งเพื่อดูว่าสโมสรจะเปิดกว้างแค่ไหนสำหรับดีลนี้ ก่อนหน้านี้เราพูดถึงตัวเลือกในแนวรุกของลิเวอร์พูลและอาร์เนอร์สล็อตก็ยังคงต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกให้กับพวกเขาเพิ่มเติม ดังนั้นหากทางดีอาร์สย้ายออกไปลิเวอร์พูลก็จะนำเงินค่าตัวที่ได้กลับมาลงทุนใหม่ก็เปิดทางเลือกใหม่ๆให้กับทีมเข้ามาแทนที่เขา ผมคิดว่าสโมสรเปิดรับความเป็นไปได้นั้นอยู่แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าบาร์เซโลนาจะยอมจ่ายค่าตัวในระดับที่ทางลิเวอร์พูลมีการเรียกร้องเอาไว้หรือไม่ พวกเขาก็มีการมองไปที่ทางมาคัตแรดฟอร์ดด้วยบางทีอาจจะเป็นรูปแบบสัญญายืมตัวเพราะฉะนั้นดิอาซจึงไม่ใช่เป้าหมายเดียวของพวกเขา เพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะจ่ายเงินค่าตัวตามที่ลิเวอร์พูลต้องการได้ก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเบนเป้าหมายไปหานักเตะรายอื่นแทนเนื่องจากลิเวอร์พูลจะไม่ยอมปล่อยตัวดิอาซออกมาแบบถูกๆอย่างแน่นอน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างทางเดนโดปีกดาวโรดของเรากันบ้าง เพราะในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาเขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางสิงห์แดงมิดเดิลสโบรที่ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยมีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับพวกเขาไปมากถึง10ลูกจากการลงสนาม 24 นัดในศึกแชมเปี้ยนชิพ โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป 3 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไป 7 แอสซิสต์ด้วยกัน นั่นจึงทำให้มันมีหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซและก่อนหน้านี้มันก็มีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่เราจะนำตัวของทางนกไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเพื่อขอแลกเปลี่ยนตัวกับทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของพวกเขาที่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะเป้าหมายของเราอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าคริสตัลพาเลซเองจะไม่ต้องการเล่นในดีลดังกล่าวหลังจากพวกเขามองว่าดีลของทางเกฮีนั้นอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยง่ายเพราะตัวของทางนักเตะเองก็ยังมีการเล่นแง่ว่าอาจจะรอย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่า ประกอบกับการที่ทางพวกเขาเองก็มีโอกาสที่จะเสียตัวของทางเอเรบิชีเอเซแนวรุกทีมชาติอังกฤษที่กำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและรวมถึงทางลิเวอร์พูลของเรา จึงทำให้ทางคริสตัลพาเลซมองว่าโดกจะเป็นตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมในการเข้าไปอุดช่องว่างดังกล่าวที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ได้ นี่จึงเกิดอีกหนึ่งทฤษฎีของความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีการแลกเปลี่ยนตัวของทางโดกกับตัวของทางเอเซ่แทนที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนตัวกับทางเกฮีอย่างที่มีการกล่าวถึงไปก่อนหน้านี้ ดังนั้นการที่ใช้โดกไปเป็นข้อแลกเปลี่ยนนั้น ตัวของเขาก็ถูกตีมูลค่าเอาไว้ที่ 25-30 ล้านปอนด์ด้วยกัน ขณะที่ตัวของทางเอเซ่นั้นก็มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับทางต้นสังกัดที่ตัวเลข 68 ล้านปอนด์ซึ่งหากลบกลบหนี้กันแล้ว ทีมของเราอาจจะจำเป็นต้องจ่ายเงินส่วนต่างเพิ่มไปอีก 38 ล้านปอนด์ในดีลดังกล่าวข้างต้น หากต้องการที่จะเดินหน้าการเจรจาในครั้งนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะกลับมาเปิดฉากขึ้นในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้กันบ้าง เพราะในตอนนี้บรรดานักเตะชุดใหญ่ของทีมเราก็มีการเดินทางกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นไปแล้ว และโปรแกรมการแข่งขันอุ่นเครื่องนัดแรกของทีมเราในช่วงปรีซีซั่นนี้ ก็คือการที่เราจะยกพลบุกไปเยือนที่บ้านของทางเปรสตันนอร์ทเอ็นที่สนามดิฟเดลสเตเดียมของพวกเขาในวันที่ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้หรือคืนวันอาทิตย์นั่นเอง ก่อนหน้านี้มันก็มีการหารือร่วมกันของทุกฝ่ายว่าเราจะมีการเลื่อนโปรแกรมหรือจะยกเลิกเกมนี้ออกไปก่อนหรือไม่ จากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับตัวของทางเดียโก้โชตาแต่ท้ายที่สุดทั้งหมดก็ลงความเห็นออกมาตรงกันว่ามันควรจะเดินหน้าเกมนี้ต่อไป แล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการไว้อาลัยให้กับทางโชตาไปพร้อมกัน ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็เป็นการปล่อยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามในการแข่งขันกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ออกมาแล้ว ซึ่งพบว่ามันอาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลาง เมื่อเรามีโอกาสจะได้เห็นตัวของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีถูกนำมาใช้ในบทบาทใหม่กับการยืนเป็นศูนย์หน้าจำเป็นในแผนการครั้งนี้ เช่นเดียวกันกับทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูที่จะย้ายมาจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย และทางฟอร์เรียนเวียตมิลอสเคอร์เคส ที่ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมนัดนี้ด้วย ดังนั้นคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมเราจะประกอบไปด้วย จอร์จี้มามาดาชวิลี่ลงเฝ้าเสา แผงแบ็กโฟร์จะมีทางครอนอร์แบดลีย์เวอร์กิลฟานไดโจโกเมส และทางมิลอสเคอร์เคส คู่มิดฟิลด์ตัวกลางมีทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ และไลอันกราเวนแบร์ส่วน 3 ประสานแนวรุกก็มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฟอร์เรียนเวียตและทางโคดี้กักโปทำเกมอยู่หลังศูนย์หน้าจำเป็นอย่างทางโซบอสไลน์ดังกล่าว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้การเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่แต่เป็นในส่วนของตัวริมเส้นกันบ้างดีกว่า เพราะอย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่ามันมีโอกาสที่ตัวของทางหลุยส์ ดิอาซนั้นอาจจะย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าทีมของเราต้องการที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้ก็ตาม แต่หากมันมีข้อเสนอที่เราไม่อาจจะตอบปฏิเสธได้ การย้ายทีมก็อาจจะเปิดกว้างขึ้นมาในทันที และหากมันเป็นเช่นนั้นหนึ่งในคนที่ตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ณเวลานี้ก็คือในรายของทางโรดริโก้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเอง หลังจากตัวของเขาเองก็มีนัดหารือกับทางผู้บริหารของสโมสร เพราะก่อนหน้านี้ตัวของทางชาบี้ อลองโซนายใหญ่คนดังของทางเรอัลมาดริดก็มีการแจ้งให้ตัวของทางนักเตะรับทราบไปแล้วว่าเขาสามารถที่จะเลือกย้ายทีมออกไปได้ในตลาดรอบนี้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยว่าลิเวอร์พูลของเราอาจจะมีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอเซ็นสัญญากับสตาร์ดังจากทางเรอัลมาดริดรายนี้ในอีก 2 วันข้างหน้า ข่าวดังกล่าวข้างต้นก็จะไปสอดคล้องกับรายงานข่าวของทางประเทศสเปนที่ก็มีการระบุถึงเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันกับทาง Anfield Index อีกด้วยเหมือนกัน โรดริโก เกเยสกลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมมากที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยมี 3 ยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และลิเวอร์พูลที่แข่งขันแย่งชิงลายเซ็นกันอย่างดุเดือดแหล่งข่าวระบุ ทางฝั่งลิเวอร์พูลเองก็ไม่ต้องการให้ดีลนี้หลุดมือไป โดยที่ทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือของทีมก็มองว่าโรดริโก้คือตัวเลือกที่เหมาะสมในการยกระดับแนวรุกของทีมขึ้นไปอีกขั้น สโมสรได้รับข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของตัวนักเตะเรียบร้อยแล้ว และมีแนวโน้มว่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการภายในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า มาพูดถึงนักเตะจากทางสโมสรเรอัลมาดริดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับกลับมาดูหนึ่งในนักเตะของทีมเราที่เพิ่งจะย้ายไปร่วมทีมซานเตียโกเบร์นาบิวแบบสดๆร้อนๆนั่นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากแรกเริ่มเดิมทีนั้นเจ้าตัวได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายไปอยู่ที่นั่นในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน แต่สุดท้ายทางเรอัลมาดริดก็ยอมที่จะจ่ายเงินค่าชดเชยให้กับทีมของเราเป็นตัวเลขถึง 10 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับตัวของทางเทรนต์ก่อนที่เขาจะหมดสัญญา 1 เดือนด้วยกัน เพื่อให้เจ้าตัวไปทำการแข่งขันในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก อย่างไรก็ตามในตอนนี้พวกเขาก็ได้ตกรอบตัดเชือกไปแล้วด้วยน้ำมือของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงโดยที่ตัวของทางเทรนต์เองก็ไม่ได้ถูกใช้งานในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวอีกด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางแอนฟิลด์วอชก็มีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ออกมาอีกด้วยว่าเรอัลมาดริดได้เริ่มเสียใจกับดีลการคว้าตัวทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาร่วมทีมของพวกเขา นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ทางเรอัลมาดริดต้องการเลย เพราะทางเฟเดริโก บัลเบเดคือมิดฟิลด์โดยธรรมชาติ และถือเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของโลก ไม่ใช่แบ็คขวา ซึ่งสโมสรไม่ต้องการจะใช้งานเขาในตำแหน่งนั้นแอนฟิลด์วอชระบุ ฤดูกาลที่แล้วเรอัลมาดริดจำเป็นต้องปรับตัวอย่างหนักเพราะทางดานิเอล กาบาคาวได้รับบาดเจ็บและทีมก็ขาดตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวา จึงหวังว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของพวกเขา แถมยังต้องจ่ายเงินค่าตัวที่ค่อนข้างจะถือว่าแพงทีเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับสัญญาที่เหลืออยู่ของทางนักเตะทั้งที่พวกเขาหวังว่านี่จะเป็นคนที่เข้ามาแก้ไขปัญหาในระยะยาวให้กับพวกเขาได้ แต่คำถามก็คือเทรนต์ไปอยู่ที่ไหน แล้วทำไมเขาถึงไม่ได้ลงเล่นกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งบางกระแสก็อ้างว่าทางชาบี้อลองโซนั้นไม่ไว้ใจการเล่นเกมรับของเขา ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็มีการบอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บต่างหากซึ่งเป็นสาเหตุที่เจ้าตัวหายหน้าไปจากเกมดังกล่าวข้างต้น แต่ก็มีอีกหนึ่งกระแสที่บอกว่าตัวของทางเทรนต์นั้นทำผลงานได้ไม่สู้ดีเอาเสียเลยในช่วงระหว่างการฝึกซ้อม จึงเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกใส่ชื่อเข้ามาในเกมการแข่งขันนัดสำคัญกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่การพ่ายแพ้ในนัดดังกล่าวข้างต้นนั้น ก็ทำให้ทางเรอัลมาดริดเองสูญเงินไปเป็นจำนวนมาก จึงสร้างความไม่พอใจอย่างยิ่งให้กับทางผู้บริหารของสโมสร แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ